ฮือฮา ช่างภาพส่วนตัว BLACKPINK ในงานการกุศลเป็นถึงผู้นำระดับโลกเป็นภาพไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์ในหลายประเทศ หลังจากที่มีการแชร์ภาพของศิลปินไอดอลสาว ลลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK แชร์ภาพคู่กับเนย์มาร์นักเตะซูเปอร์สตาร์ทีมชาติ ซึ่งปัจจุบัน สี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อร่วมงานคอนเสิร์ตการกุศล แอล อี Gala des PIèCESJAUNES ซึ่งจัดโดยสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส บริจิต มาครง ระดมทุนช่วยเหลือเด็กในโรงพยาบาล ซึ่งมีเหล่าศิลปินดังในหลายประเทศตบเท้าร่วมงาน ล่าสุด BLACKPINK ยังได้มีโอกาสกระทบไหล่กับฟาเรลวิลเลียม โดยมีเอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส เป็นคนถ่ายภาพดังกล่าวให้กับทั้งห้าคนอีกด้วย บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่หาดูได้ยากจริงๆ